พอดีมาครั้งแรกก็เลยลองมาจุดธูปดูแล้วก็ได้ธูป
อื
หกหนึ่ง
ม
ค่ะ
ครับ
คุณพี่ชอบเลขแบบไหนคะงวดนี้
แปดห้าแล้วก็แปดเก้า
ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ได้เท่าไหร่ห้าร้อยบาท
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าปู่องค์ดำนะฮะแสนสิริจันทรานาคราชเนาะ ในขณะเดียวกันก็ ด้านนี้ก็มี ลูกศิษย์ของอาจารย์เนาะนำผลไม้นะครับมา แก้บนนะครับปู่องค์ดำ
ก็เดินทางมาที่
เดี๋ยวเราลองสอบถามดูว่า
ดีนะค
ได้
ได้โชคได้อะไร
ะ
ครับผม
กันหรือเปล่าเนาะ
โอ้วันนี้ มาไหว้ปู่เหรอคะ
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมเนาะเนี่ย มีอะไรมาไหว้ปู่วันนี้มีไข่ด้วยเหรอ
ได้นะ ก็ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ไข่ต้มเก้าสิบเก้าใบครับผม
อันนี้ไข่ต้มเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ต้มแล้วครับต้มแล้ว
ไข่ต้ม
อ๋อไข่เจียว
เก้าสิบเก้าฟอง
ใส่ถาดพลาสติกมาอย่างดีเลยเนาะ
ครับผม
กันแตก
อืมใช่ใช่กันแตกกันอะไรได้ดี
มีโชคมีลาภตัวไหนคะคุณพี่
ครับ
ได้โชคลาภไหมงวดที่ผ่านมา
ถูก
ก็ได้แฟนได้ครับ
อ๋อคุณ
อ
แฟน
น้องได้ใช่ไหมืคะ
ม
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายเนาะ
ถูกสามตัวตรงไหมคะ
อ๋อไม่
เอาไหม
ได้ตัวไหนเนาะเจ็ดเก้าหรือหกหนึ่งเลย
ถูก
หกหนึ่งค่ะพอดีมาครั้งแรกก็เลยลองมาจุดธูปดูแล้วก็ได้ธูป
หกหนึ่งครับ
อื
หกหนึ่ง
ม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้กลับมาครั้งที่สอง
ได้เลย
ใช่ครับใช่
พอดีมาเยี่ยมแม่หลังปีใหม่ก็เลยแวะมา
อ๋อจุดธูปก็จุดธูปได้เลขอะไรครับวันนั้น
ค่ะ
อ่าหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกก็เลยไป
ค่ะก็เลยซื้อหนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็กลับด้วย
เอาได้ได้เยอะไหมครับ
ค่ะ
ก็
หกหนึ่งเนาะ
นิด
ที่ไหน
อืมนิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะคือหกหนึ่ง
แต่ได้พูดกับปู่ไว้แล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับก็เลยมาตามสัญญา
ได้หนึ่งหกเพราะว่ามาจุดธูปที่นี่แล้วก็มาครั้งแรกเนาะ
ครับ
จุดธูปเสร็จก็ได้ตรงๆนะ
วันนี้จุดไหมคะวันนี้
ที่ว่าน่าจะจุดนะ
อ่าวันนี้ก็จะจุดธูปอีกยังไงเดี๋ยวรอดู
รอบที่แล้วนี้ไปจุดอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงวงใหญ่เลย
อ๋อตรงปู่อนันตะเลย
อื ม
ที่จะไหว้ปู่ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไป งั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมช่วยยกไหม
ได้ได้ค่ะ
ไปหนักไหมครับหามไหม
โทษเดียว
ไป เข้าทางนี้ก็ได้ครับทางนู้นคนเยอะ
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ก็ได้ครับ
ฝั่งนี้คนน้อยค่ะฝั่ง
ทางนู้นคนเต็ม อ่าไป พี่ไปจุดธูปเลยก็ได้ครับจุดธูปมาสองชุดเลย หมดที่แล้วได้หกหนึ่งครับเพราะว่า มาจุดธูปเนาะจุดธูปอธิษฐานกับปู่แล้วก็ปู่ให้นะฮะ จุดธูปด้านบูชาธูปด้านนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปบูชาธูปก่อน
อย่างนี้เราเราเรามาไหว้ปู่แก้บนอย่างนี้ก็คือแฟนปู่คนเดียวก็พอป่ะครับหรือว่า
อ่าไหว้ทั้งสองคนก็คนละชุดเลยครับละชุดเลย
หมายถึงว่า
เนี่ย บรรยากาศที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้วันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ อ่านป้ายตามนี้เลยนะครับคาถาตามนี้เลย ซึ่งเมื่อกี้เนาะเราอาจจะได้ยินพี่ผู้หญิงเพิ่นพูดแล้วว่า เพิ่นมาตำหนักครั้งแรกเนี่ยงวดที่ผ่านมาเพิ่นจุดธูปได้ ตรงๆนะครับเนาะ พอเพิ่นซื้อซื้อกลับไปกลับมาด้วยก็ปรากฏว่าได้ได้หกหนึ่ง เนาะ ซึ่งเรารอดูว่าวันนี้เพิ่นจะจุดได้ตัวไหน นะครับ เนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่จุดธูปแม่น มาครั้งแรกได้โชคเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ หึเห็นเลขอะไรเนาะ
เลขอะไรคุณแม่
เก้าหนึ่ง
เห็นตรงไหนครับ
ไหนคุณแม่เห็นตรงไหน
อ๋อคุณแม่โอเค
เราเห็นที่กล้วยเหรอ
คุณแม่เห็นแค่นี้เหรอคะ
เก้าหนึ่งที่กล้วย
เจ๊ตังเห็นแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ใช้แปดเจ็ด
อืม นี่เด้แปดเจ็ดพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้
หืมแปดเจ็ดแล้ว
พี่สาวตังต้องชี้ให้คุณแม่ดูแล้ว
ไหนลองชี้หน่อยผมจะซูมไปดู
เออปู่ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
ตัวตรง
นี่แม่พี่น้อง นี่เลขเจ็ดเนี่ย
เออเออเออ
อันนี้ก็คิดว่าเป็นแปดแล้วพี่น้องเลย
สาธุ
อ๋อแปด
งานในกับไข่เนาะ
อ่า
อู้
ปูเป็นไห้อยู่แล้ว
ผมเห็นแปดนะฮะ
ให้รูปนี้ด้วย
อ่าเข้ามาด้านในเลยครับเข้ามาด้านในเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่
คุณแม่ตรงนั้นเลยครับ
ทำเองเหรอคะเนี่ยจ้า
โอ้เป็นเขาเรียกอะไรนั่นนี่ข้าว
เขาเรียก
ข้าวโป่งเนาะ ผมเกือบจะเรียกข้าวตังแล้วเมื่อกี้ อ่า
โป่ง
อ่านคาถาตามป้ายนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวระหว่างที่พี่เพิ่นขอพร อธิษฐานแก้บนเดี๋ยวเรามาดู ข้าวโป่งด้านนี้
ทองเราอยู่กาฬสินธุ์อยู่ ใช่ไหมคะ เป็นคนกาฬสินธุ์ โพนทองนี่มันอยู่ไหนคะ
พูนอยู่ตั้งกันน้องพ่อ
อ๋อ
ก็เลยเห็นแต่ในโทรศัพท์
ใช่ไหม ครับ
ก็เลยอยาก
อื
อุ้ย
มา
อยู่อำเภออะไรครับนี่
มนครพนมก็มา
อำเภอโพนสวรรค์ค่ะ
อ๋อแฟนผมอยู่อำเภอธาตุพนมครับ
ตั้งใจ ตั้งใจขอปู่ยังไงคะวันนี้
ไปอยากได้แล้ว
อยากขอโชคลาภกับปู่ใช่ไหมคะวันนี้ ก็เลยนำขนมที่ทำเองเนี่ยมาถวายให้ปู่ชิมก่อน ทั้งหมดกี่แผ่นคะ
โอ้ยบ่ได้นับ
โดยประมาณ
โอ้ยเท่าใด
ครึ่งร้อยเนาะ
นะก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมด้วยเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับธูปตัวเลขจากพี่เพิ่นอีกทีหนึ่ง ว่างวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ พี่เพิ่นจะจุดได้เลขอะไรตอนนี้ก็กำลัง ขอจากปู่องค์ดำอยู่เนาะ ก็แก้ อ่าแก้บนให้นะครับ นี่ฮะพี่เป็นกำลังเตรียมจะ จุดธูปตัวเลขเนาะ ลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ
คุณพี่ชอบเลขแปดไหนคะงวดนี้
แปดห้าแล้วก็แปดเก้าค่ะ
แปดห้ากับแปดเก้า
ชอบแปดห้าแปดเก้าเนาะตัวที่ชอบนะครับ อ่า
ก็จุดเสริมไปนะคะเผื่อมันชนเนาะ เลขที่คุณพี่เขาชอบ
เลขที่พี่เพิ่นชอบคือแปดห้ากับแปดเก้านะครับ เอารอลุ้นว่าธูปที่จุดออกมาจะเป็นเลขอะไร ตรงกับตัวที่ชอบหรือเปล่าหรือ
มาจากจังหวัดไหนนะคะคุณพี่
อ่าสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร
พี่เพิ่นมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ดวงเฮงมากเลยมาจุดธูปครั้งแรกก็ได้เลย
อ่ะรอดูนะครับรอดู ได้ประมาณเท่าไหร่แล้ว
ได้เท่าไหร่ห้าร้อยบาท
สองตัวห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
อ๋อได้สองตัวห้าร้อยนะครับงวดที่ผ่านมา ได้หกหนึ่งห้าร้อยนะครับงวดที่ผ่านมา ถือว่า
จะถูกห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยครับ ห้าร้อย
ถูกหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมโอ้โหระวัง
นี่ จุดไปแล้วนะฮะ
ปักธูปไปที่
รอลุ้นนะครับว่าจะได้เลขอะไรเนาะ ตัวแรกออกมาแล้วครับทุกท่าน
เฮ้ย
หกหรือเปล่า
ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เมื่อกี้เหมือน สี่ป่ะ สี่หรือหก
หกก็เหมือนอยู่
หกก็เหมือนสี่ก็เหมือนอยู่ แต่เหมือนจะสี่มากกว่าเนาะ อ่ะตัวแรกออกมาแล้วครับ มองดีๆก็เหมือนสี่นะ แต่หัวมันติดกันคล้ายๆหก
อ่าจนได้ ครับครับ
สวัสดีครับคุณทุ่งนาเมืองนานะครับ
ครับ
สวัสดีนะครับคุณน้อยใจนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับติดตามตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ
ไม่ของ
ทุ่งนานะครับสาธุสาธุ
ใช่
มันลืมบ่อย
ไม่ได้สั่งเลย
เดินไปทั่วเดี๋ยวก็ไป
อันนี้ตัวที่ ตัวที่สองนะครับนี่ออกมาแล้วนะฮะ
ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวมันจะ
ถ้าชอบก็แปดห้าแล้วก็แปดเก้า
มีเสียงอะไรลูกบาศก์ออกมามันจะไม่
สี่ หนึ่งนะครับ
เสียงฟ้าเสียงฝนครับ
สี่หนึ่ง
คุณน้อยใจนะครับขอให้
รอลุ้นตัวสุดท้ายนะครับทุกท่าน
ได้รางวัลใหญ่นะจ๊ะขอบคุณมากแล้วก็
แบตหมด
หกหรือเปล่าครับ
แชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับให้ญาติพี่น้องเรา
เนาะ
ใช่คล้ายๆอยู่ครับ
เออคะ
มิตรสหายนะครับได้รับชมนะครับจะได้มีโชคมีลาภเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับ
ดูในกล้องคล้ายๆอยู่ สี่หนึ่ง
โอ้หกแล้วมั้งนี่
ถ้าเขามีบุญมีโชคมีลาภเราก็
หก
โอ้หกจริงๆด้วยนะคะ
จะได้มีบุญด้วยนะครับเนาะ ครับแล้วก็
นี่นะ
อยู่ที่นี่นะครับรายงานสถานการณ์สดๆนะครับ
งวดที่แล้วพี่เพิ่นจุด ได้เข้าเต็มๆเนาะหนึ่งหก
ช่วงไหนว่างก็จะได้มาอ่านคอมเมนต์นะครับช่วงไหนไม่ว่างก็
วันนี้ก็หนึ่งหกอีกแล้วนะครับผมสี่หนึ่งหก
นี้ตลอดนะครับ
ตรงกับงวดที่แล้วไหมครับนี่
ก็ดูหลายหลายส่วนนะครับ
งวดที่แล้วหนึ่งห้าหก
ก็ไม่
หนึ่งห้าหก
อ๋องวดที่แล้วได้หนึ่งห้าหก
ถามว่าเออ นี้จุดนี้ของตำหนักเราก็ดูแลทั่วไปก็เป็น
อันนี้หนึ่งสี่หกโอ้ลดมาแต้มหนึ่ง
เจ้าหน้าที่
อืม
แลนะครับดูแล
มาเดี๋ยวรอดูตอนธูปหมดนะ
บอลว่ายังไงน้องปอกบอล
งวดที่แล้วหนึ่งห้าหกอันนี้หนึ่งสี่หก
อันนี้มันอันนี้เขา
สี่หนึ่งหก
มอบตำแหน่งอะไรให้เนี่ย
อืมสี่หนึ่งหก
แต้มนะคะท่านผู้ชม
อ่า
รักษาความสงบนะครับเนาะ
อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
ดูรักษาความสงบความเรียบร้อยนะครับแต่ตัวเองสร้างความ
สวัสดีครับ